อันนี้เป็นเรื่องของการ aging นะครับเรื่องของการที่ทำไมบางคนแก่เร็วบางคนแก่ช้าอยากรู้ไหม บางคนแก่เร็วเพราะว่าทำเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบทำเรื่องที่ตัวเองไม่มีชีวิตชีวาเวลามันเลยผ่านไปช้า เข้าใจว่าเวลามันเลยผ่านไปช้า ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับ ยกตัวอย่าง เวลาคุณทำอะไรที่คุณชอบเคยเป็นไหมที่ว่าเวลามันหายไปเลย เวลาคุณ enjoy อะไรเนี่ยเวลาคุณสนุกกับอะไร สมมุติว่าคนอื่นผ่านไปแล้วสมมุติ 11 โมงถึง 6 โมงใช่ไหมผ่านไปแล้ว 7 ชั่วโมงแต่คุณรู้สึกเหมือน 15 นาที แปลว่าเวลาคุณผ่านการเวลาไปแค่ 15 นาทีในขณะที่คนอื่นแก่ลงไป 7 ชั่วโมงคุณผ่านแก่ลงไปแค่ 15 นาที เก็ตปะเพราะว่าเวลาคุณจะอยู่แต่แค่กับปัจจุบันโอเคไหมคุณจะอยู่กับปัจจุบันถ้าคุณไม่อยู่กับปัจจุบันถ้าคุณทำแต่เรื่องที่ตัวเองไม่ชอบทำเรื่องที่ตัวเองไม่ passion นะครับ เราก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปนานจังเว้ยทำไมแต่ละวันนั่นแหละคุณกำลังผ่านเวลาไปใช้เวลา เพราะว่าการเวลามันเป็นเรื่องลวงตาอยู่แล้วอย่างที่ไอน์สไตน์บอกนะครับมันเป็น illusion เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแก่เร็ว จะต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
คือเก่งทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ ธุรกิจมันก็ล้มในช่วงโควิดใช่ไหมคะเพราะมันเป็นธุรกิจออฟไลน์แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมา Future U แล้วก็เปลี่ยนตัวเองแล้วก็ผันตัวเองมาทำอะไรที่
เปลี่ยนตัวเองไง
มาทำออนไลน์ดีกว่าเพราะออฟไลน์ไม่เอาละ
โอเคโอเค
เราเชื่ออาจารย์บัณฑิต
แล้วไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงไหนสักทีแล้วก็ลงคอร์สที่เป็นคอร์สทำสมาธิเพื่อที่จะจูนตัวเองใหม่ แล้วเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นทุกวันที่ตื่นมาเนี่ยจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรก่อนมันเหมือนยังจัดระเบียบตัวเองไม่ได้จัดสมองไม่ได้ คอร์สสั่งจิตเนี่ยเวลาตื่นเช้ามาเก่งจะนั่งทุกเช้าก่อนที่จะไปออกไปทำอย่างอื่นแล้วก็มันจะมี4 step ซึ่งมันจะสามารถจัดระเบียบตัวเองจัดระเบียบความรู้สึกจัดระเบียบสมอง แล้วมันจะออกมาเป็นขั้นตอนเลยว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรเป๊ะ1 2 3 4 5มันจะมาแบบอัตโนมัติเหมือนประมาณว่ามันจูนจิตกับจักรวาลจริงๆอาจารย์แบบมันตึ้ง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 ลงมาโอเค1 2 3 4 5แล้วมัน
แล้วผลลัพธ์เล่าผลลัพธ์ให้เพื่อนฟังหน่อย
ผลลัพธ์ก็คือจากที่ธุรกิจล้มนะคะแล้วก็ติดลบกับธนาคารแล้วก็ตอนนี้ตัวเองก็กลับมา มีเงินล้านแล้วก็สามารถจัดการเรื่องอะไรต่างๆที่ตัวเองอยากที่จะทำเช่นเรื่องบ้านเรื่องซื้อที่ดิน
ซื้อบ้านซื้อที่ดิน
ใช่ค่ะ
โอเคจากธุรกิจที่ขาดทุนหลายล้านจนตอนนี้เป็นบวกแล้ว
ขาดทุนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อบ้านซื้อที่ดินได้
ใช่
เราแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็ว้าวแล้วนะ
ใช่ว้าวมากเลยอาจารย์
เรียน ก็คือมาจากการ เรื่องปรับจิตตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจากเรื่องของการ ลงมือทำด้วย
ลงมือทำ
ลงเรื่องคอนเทนต์
คอนเทนต์
เอาเดี๋ยวเล่าคร่าวๆดีกว่าข้อหนึ่งคือคร่าวๆคืออย่างแรกปรับจิตตัวเองยังไงอ่ะที่เรียนไปในสมาธิเสกเงินอ่ะคอร์สสมาธิเสกเงินอ่ะ
คือเวลาที่เราจะทำอะไรอ่ะจะมีความกังวลด้วยใช่ไหมไม่รู้ว่าจะตั้งต้นอะไรยังไง พอเราทำสมาธิให้สงบแล้วมันจะสามารถจูนได้ว่าโอเค เราจะต้องทำอะไร
อืม
แล้วหลังจากนั้นในคอร์สสมาธิเนี้ยเหมือนบางทีอ่ะเหมือนเงินมันจะไหลเป็นไอเดียเข้ามาเลยนะ
อ่า
อ่ะถ้าทุกคนไม่เชื่อต้องลองนะต้องลองซื้อคอร์สนี้ไปเรียน
ไอเดีย
ไอเดียมันจะไหลมามัน
เป็นไง แล้วเธอได้ไอเดียอะไรบ้าง
ไอเดียเรื่องบางทีเรื่องคำที่ทำแล้วก็เรื่องคอนเทนต์อาจารย์บางทีนั่งอยู่คอนเทนต์มันก็มา
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
มันเหมือนประมาณว่าแบบ แล้วก็บางทีเวลาเก่งนั่งสมาธิมันก็เหมือนมีเสียงอาจารย์มากระซิบว่าเธอไปทำอันนี้สิเพราะฉะนั้นทุกคนจูนจิตกับจักรวาลนะคะแล้วก็สมาธิเสกเงินเพราะว่าบางทีพอนั่งสมาธิเนี่ยเมื่อก่อนนั่งสมาธิเพราะอะไรเพราะว่าอยากให้จิตสงบเพราะว่าอยากให้เคลียร์ปัญหาได้ใช่ไหม
อืม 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 อืม
แต่อันนี้นั่งสมาธิจิตสงบเคลียร์ปัญหาเราได้เงินด้วย
อืม ใช่
สนใจไหม
เออหนึ่งจิตสงบสงบ
ใช่
สองปิ๊งไอเดียแก้ปัญหา
ปิ๊งไอเดียแก้ปัญหา
แล้วก็ได้ตังค์
ได้ตังค์
นะโอเคนี่คือจริงๆแล้วทุกคนนะ จริงๆคุณมีจะบอกความลับกับทุกคนให้ก็คือว่าทุกคนมีความ มี wisdom อยู่ในตัว
ใช่
มีความมีปัญญาอยู่ในตัวคุณจริงๆถ้าคุณใจสงบลงนะทำใจสงบลงให้ได้ข้อแรกเลยทำใจสงบลงให้ได้เพราะว่าเวลาคุณใจสงบเนี่ยคุณจะเริ่มได้ยินคุณจะเริ่มมีไอเดียหลั่งไหลเข้ามาเพราะ nature หรือธรรมชาติตัวจริงที่แท้จริงของคุณเนี่ยคือมหาปัญญาเข้าใจคุณจูนกับมหาปัญญานี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคือสงบไม่ได้คือคนส่วนใหญ่จะวุ่นวายคิดอะไรแบบแค่คุณนะ
ใช่
แค่คุณตื่นเช้านะแล้วคุณออกขับรถออกจากบ้านหรือว่านั่งรถเมล์หรือรถไฟฟ้าอะไรก็ตาม แค่นั้นคุณก็เจอถ้าคุณอยู่กรุงเทพแบบคุณก็เจอความโหวุ่นวายไปหมดแล้วใช่ถ้าคุณไม่ตั้งจิตก่อนตอนเช้าเนี่ยคุณจะเป็นเหยื่อของอิทธิพลของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะแต่ตื่นเช้ามาแนะนำเลยนั่งสมาธิก่อนนะครับแล้วก็ผมอยากจะแนะนำ2คอร์สนะครับที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเสกเงินด้วยสมาธิเสกเงินด้วยการ
ความวุ่นวาย
ลงมือทำได้ไอเดียนะครับอย่างแรกเลยก็คือสมาธิเสกเงินนะครับสมาธิเสกเงินเนี่ย วันนี้แนะนำไปเลยดีกว่าสมาธิเสกเงินกับจูนจิตกับจักรวาลมี2คอร์สนะครับที่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วนะไม่ได้แบบบางคนแบบเห็นชื่อว่าสมาธิเสกเงินเอ้ยจริงได้จริงเหรอโม้ไปเปล่า เวอร์อะไรอะไรอะไรเขาจะใช้คำว่าอะไรนะงมงายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ง่ายใช่
นี่คือฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ของจักรวาลที่ผมสอนนะทุกอย่างมาจากฟิสิกส์หมดเลยควอนตัมฟิสิกส์ คืออย่างนี้เวลาคุณเนี่ย สงบใจได้แล้วคุณ สั่งจิต มันจะอยู่ในคลื่นรับสมองของคุณจะอยู่ในคลื่นรับ
จริง
พอคลื่นรับปุ๊บเนี่ยคุณกำลังต่อตรงกับมหาปัญญาต่อตรงกับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่มันเป็นจุดรวมความรู้ทั้งมวลนะครับแล้วก็คุณจะเห็นทางแบบง่ายๆเลยครับคุณแบบอะไรที่คุณแบบมืดมนไปหมดคราวนี้คุณจะเห็นแบบชัดๆเลย
อืม
นะครับวันนี้แนะนำนะ2คอร์สนี้นะครับถ้าใครอยากจะได้นั่งสมาธิอย่างเดียวจุนจิตกับจักรวาลนะครับวันนี้นะราคานะ พิเศษนะครับพิเศษ1จากปกติเนี่ย 20,000 บาทนะครับปก 20,000 บาทซื้อคอร์สเดียวนะครับคอร์สเดียววันนี้นะ ปกติไม่เคยต่ำกว่าหมื่นนะวันนี้ 9,900 คอร์สวันนี้
9,900 คอร์สละ
9,900 คอร์สนี้ก็ 9,900 เหมือนกันสมาธิเสกเงินไม่เคยเกิดขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็ ถ้าซื้อ2คอร์สจะมีแพ็คคู่ก็คือ
เจ็ด
17,700 บาท
ว้าว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ราคา ราคาถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ
ราคาว้าวมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
คนนั่งตรงนี้ยังเรียนแพงกว่านี้เลยนะ
<laughs> โอเคถ้า
แต่เรียนเสร็จแล้วจะสวยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่เรียนเสร็จแล้วจะสวยแบบนี้คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนจะคิดว่านั่งสมาธิจะน่าเบื่อ
<laughs>
จะนานจริงๆแล้วไม่เลยนะอาจารย์เหมือนจะทำเป็น dialogue แต่ละสมาธิอ่ะไว้ดีมากเลยสั้นๆแล้วก็คือแบบมันได้ผลเลยอ่ะ
อืม อืม
ของจูนจิตอ่ะมันจะเหมือนประมาณว่าโอเคนั่งเสร็จเออคือแบบมันพอดีอ่ะมันไม่ได้เยอะเกินไปมันจะพอลืมตามาปุ๊บมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งมันพอดีใช่มันรู้สึกสบายผ่อนคลายมาก
อืม อืมเพื่อนชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ